ตอนที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า เลือดสีแดงสดได้สาดกระจายออกไปรอบทิศทาง ขณะที่ดวงวิญญาณของฟานเจิงเย่ได้แหลกสลายหายไป นี่มันแข็งแกร่งมากๆ นี่คืออาวุธที่ถูกหลอมสร้างขึ้นมาจากคริสตัลโกลาหลบรรพกาลอย่างนั้นหรือ นี่มันน่ากลัวจริงๆ หลายๆคนได้แต่พากันสั่นสะท้านไปอย่างรุนแรง ผมไม่คิดเลยว่าผู้เชี่ยวชาญเขตแดนนิรันดร์อมตะจะถูกบดขยี้จนตายทั้งเป็น นี่มันเป็นพลังทำลายที่น่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตาม มันเป็นตอนนี้เองที่พวกเขาได้แต่สั่นสะท้านไป ผ่านคิดถึงอีกเรื่องหนึ่ง ฝ่านเจิงเย่ได้ถูกสังหารไปแล้ว นั่นมันเป็นน้องชายแท้ๆของผู้นำตระกูลฟาน แต่หลินเทียนกลับลงมือสังหารแบบนี้เลยงั้นหรือ หลายๆคนได้แต่สั่นสะท้านไป เป็นเพราะว่าตระกูลฟานนั้นถือเป็นตระกูลใหญ่ที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมาก และเรียกได้ว่ายืนในจุดสูงสุดของชนชั้น เพราะพวกเขามีแม้กระทั่งอาวุธนิรันดร์แท้จริงคอยประจำการอยู่ที่ตระกูล จึงทำให้ไม่มีใครกล้ามีปัญหากับพวกเขา ทว่าตอนนี้สายเลือดคนสำคัญของพวกเขากลับถูกหลินเทียนสังหารลงอย่างเลือดเย็น นี่มันเป็นเรื่องใหญ่โตมากๆ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าทางตระกูลฟานจะต้องโกรธจนตัวสั่นอย่างแน่นอน และความโกรธของพวกเขาจะแปรเปลี่ยนกลายเป็นความน่าสะพรึงกลัว นี่มัน นี่จึงทำให้เหล่าผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายได้แต่สั่นสะท้านไป แม้กระทั่งผู้อาวุโสใหญ่ของนิกายไท่หลิง ก็ได้แต่ผงะไป จนถึงตอนนี้เขาตระหนักได้ว่าฝานเจิงเย่ได้ตกตายภายใต้น้ำมือของลินเทียนไปแล้ว เจ้าอวดดีเกินไปแล้ว กล้าสังหารน้องชายของผู้นำตระกูลฟานแบบนี้ เจ้าจะต้องเผชิญหน้ากับหายนะ เขาได้แต่ส่งเสียงสั่นๆออกมา หลินเทียนได้หันมาออกไปทางฝ่ายตรงข้าม พร้อมทั้งพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบว่า เจ้าไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอก ห่วงตัวเองก่อนเถอะ เขาได้หันมาออกไป ก่อนที่ศิลาหินและเจดีย์ราชันอมตะจะพุ่งกลับมาทางเขาพร้อมกัน ก่อนที่เขาจะก้าวเดินออกไป เมื่อต้องเผชิญหน้ากับสายตาของหลินเทียนแล้ว อีกฝ่ายก็พลันรู้สึกขนหัวลุกไปในทันที ในตอนนี้หลินเทียนได้เดินเข้ามาใกล้อีกฝ่ายแล้ว แล้วก็ทำเพียงแค่กดทับเจดีย์ราชันอมตะออกไปโดยทันที อีกฝ่ายได้แต่รู้สึกขวัญผวาไป พร้อมทั้งรีบสังเวยอาวุธของตนออกไปทำการตั้งรับเอาไว้ แต่ก็ยังไม่สามารถเบี่ยงหลบออกไปไหนได้ กระบี่อาวุธวิญญาณที่ลายล้อมไปด้วยอักขระมากมายได้ส่องประกายเจิดจรัสออกมา หลังจากนั้นที่การโจมตีของทั้งสองก็ได้อัดเข้าใส่กันอย่างจัง เสียงปี่แตกถูกส่งออกมา พร้อมๆกับปรากฏรอยร้าวขึ้นที่ใบกระบี่ ก่อนที่มันจะถูกกระแทกปลิวออกไปไกล หลังจากนั้นเอง เจดีย์ราชันอมตะก็ได้กดทับเข้าใส่ทางล่างของอีกฝ่าย และทำให้เหลือเพียงแค่ดวงวิญญาณที่กำลังพุ่งหนีออกไปด้วยความหวาดกลัว ไม่มีทางเลยที่หลินเทียนจะปล่อยให้อีกฝ่ายหนีออกไปได้ ดังนั้นจึงได้อัดพลังลงไป เพื่อสูบเอาดวงวิญญาณของอีกฝ่ายกลับมาเก็บไว้ในเจดีย์ราชันอมตะของตน ปล่อยข้า เสียงกรีดร้องถูกส่งออกไปอย่างดัง ฝันไปเถอะ หลินเทียนได้ตอบกลับไป เขาได้ส่งความคิดออกไป พร้อมทั้งทำให้เจดีย์ราชันอมตะส่องประกายแสงสีม่วงอันเข้มข้นออกมา บดขยี้ดวงวิญญาณของอีกฝ่ายที่อยู่ภายในนั้นภายในชั่วพริบตา ก่อนที่สถานที่แห่งนี้จะกลับสู่ความเงียบสงบอีกครั้ง หมดทุกคนแล้ว หลายๆคนได้แต่ส่งเสียงสั่นๆออกมา ผู้เชี่ยวชาญเขตแดนนิรันดร์อมตะสามคนกลับถูกหลินเทียนสังหารลงทั้งหมด ซึ่งหนึ่งในนั้นเป็นถึงน้องชายของผู้นำตระกูลฟาน แม้กระทั่งวิหกเพลิงและเหลาเหลาก็ยังผงะไปไม่ต่างกัน เวลามันเพิ่งผ่านไปนานขนาดไหนกัน แต่ว่าผู้เชี่ยวชาญทั้งสามคนกลับตกตายลงทั้งหมด หลินเทียนได้อยู่ห่างออกไป ได้หันมองออกไปยังกระบี่วิญญาณ พลางโบกมือคว้ามันเอาไว้ พร้อมทั้งพบว่ามันได้รับความเสียหายจนเกิดความปีแตก แต่ว่าการซ่อมแซมมันก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรนัก เขาได้ลบล้างตาประทับของอีกฝ่ายออก ก่อนที่เขาจะเก็บมันเข้าไปภายในร่างกายของตน ระหว่างนี้เขาก็ได้เรียกเก็บเอาเจดีย์ราชันอมตะพร้อมกับศิลาหินกลับไป ก่อนที่เขาจะเหาะไปทางเหลาเหลา สุดยอด เจ้าแข็งแกร่งเกินไปแล้ว เหลาเหลาได้แต่ส่งเสียงออกมาโดยดวงตาที่เปล่งประกาย ก่อนจะพูดต่อว่า ขอโทษที่สร้างปัญหาให้กับเจ้า แน่นอนว่านางหมายถึงเรื่องของฝันเจิงเย่ เพราะถึงอย่างไรอีกฝ่ายก็หมายตามมาที่นางตั้งแต่แรก ซึ่งหลินเทียนเป็นฝ่ายก้าวเดินออกไป ป้องกันนาง และผลสุดท้ายก็ลงมือสังหารอีกฝ่ายไป ซึ่งทำให้หลินเทียนต้องล่วงเกินตระกูลฟานที่แข็งแกร่ง หลินเทียนได้เสยะยิ้มออกมา ก่อนจะเขกศีรษะของนางและพูดว่า จะเกรงใจไปทำไมกัน พวกเราเป็นคู่หูกันไม่ใช่หรือไง อีกอย่างต่อให้ไม่ใช่คนที่ข้ารู้จัก ข้าก็จะยื่นมือเข้าช่วยเหลืออยู่ดี สิ่งที่เขาพูดนั้นเป็นความจริง เพราะคนที่ทำลายความบริสุทธิ์ของผู้อื่นนั้น มันมีค่าไม่ต่างไปจากสวะในสายตาของเขา ดังนั้นตราบเท่าที่เขาพอช่วยได้ เขาก็จะลงมือช่วย เพราะนี่คือคุณธรรมของเขา ข้าบอกแล้วไงว่าข้ามีวิสัยทัศน์ที่ดี จึงได้บอกว่าเจ้าเป็นคนดีมากๆ เหลาเหลาได้แต่ส่งเสียงออกมา หลินเทียนได้หัวเราะและไม่ได้ตอบกลับอะไร ก่อนที่เขาจะหันมองกลับไปทางผนังหิน พร้อมทั้งส่งคลื่นพลังสีทองออกไป ลบล้างอักขระทั้งหลาย เป็นเพราะมันเป็นอักขระที่อัดแน่นไปด้วยพลังที่เข้มข้นและไม่ธรรมดา จึงทำให้คนปกติไม่สามารถทำความเข้าใจกับมันได้ และจะได้รับอันตราย เพราะว่าหลายๆคนเองก็ตกตายลงไปเพราะมันแล้ว ทำลายมันนั่นแหละดีแล้ว แล้วเราได้แต่พึมพำออกมา พอนางก็เกือบตกตายลงก็เพราะมัน หลินเทียนไม่ได้พูดอะไร และทำเพียงแค่หันมาออกไปทางวิหกเพลิง เพื่อบอกลามัน วิหกเพลิงได้พยักหน้าของมันให้กับเขา ก่อนที่มันจะตอบกลับไปด้วยจิตสัมผัสว่า ลาก่อน ขอบคุณสำหรับการช่วยเหลือก่อนหน้านี้ ไม่ต้องเกรงใจ หลินเทียนได้ตอบกลับไป หลังจากที่เขาตอบกลับไปแล้ว เขาก็ได้หันหลังและก้าวเดินออกไปจากสถานที่แห่งนี้ กลุ่มคนที่อยู่รอบๆ ก็ได้แต่จ้องมองออกไปทางแผ่นหลังของหลินเทียน ที่กำลังเดินจากไปด้วยร่างกายที่สั่นสะท้าน เป็นคนที่น่ากลัวจริงๆ หลายๆคนได้แต่พึมพำอยู่กับตัวเอง ตัดฉาก หลินเทียนได้เดินนำเหล่าๆออกไปจากที่แห่งนี้ โดยดวงตาที่ส่องประกายแสงออกมา ขณะที่เขากำลังคิดเกี่ยวกับเรื่องของอักขระที่อยู่บนผนังหินก่อนหน้านี้ เจ้ากำลังคิดถึงเรื่องอักขระพวกนั้นงั้นหรือ เป็นยังไงบ้างล่ะ นางได้ถามออกมา หลังจากที่เขากำลังคิดถึงบางอย่าง เป็นเพราะแม้ว่าทุกคนจะไม่สามารถทำความเข้าใจกับมันได้ แต่ว่ามีเพียงแค่หลินเทียนเท่านั้นที่สามารถทำได้ จึงทำให้นางรู้สึกสงสัยเป็นอย่างมาก